มาเต็มระดับอย่างนี้อีก
เออ เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้อง ทีมงานศุกร์ภชัยซาวด์เบิ่งเบิ่งเบิ่งหันหลังหันหลังหันหลัง นี่เสือเขา บรรยากาศดีครับ เริ่มแล้วเขาดาวปีใหม่4 คูณ 4 คูณ 5จัดไปครับผม
ต้องสูบน้ำก่อน
ไปครับเฮา บรรยากาศ เตรียมสถานที่ <laughs> ระดับปีใหม่ คนครับคนผ่านเขาเร็วป่ะ อ๋อ อลังการดีแล้ว อันเด้อ หืมกดไง
มีสปริงเกอร์ไว้ส่วนหลัง
นี่ ตลาดหลอกอยู่สวนกบมันดิ แล้วจะไปเอาเองหรอก เราไปดึงว่าเรา
เรามาแม่นี่
ครบแล้ว
กลางบ้านอยู่ไหม เอาของในบ้านเลย
งานเอาของในบ้านเลย
เอามา
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวปีใหม่นี่สิพามาเที่ยวทางสุรินทร์ เชิญเชิญ บ่มีแฟนหรือยัง บ่มีแฟนหรือยังถ้ายังบ่มีเมียสิเป็นห่าง สลันบ่จะเจอใจ สลันบ่จะเจอใจอยากเป็นสะใภ้เอาแค่เด้ เอาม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 าน้องจะพาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาละไอ้นั้นไปกิน จะพาละไอ้นั้นไปกินนั่นสองกระบอกก็ดอกจะไปขี่ช้างใหญ่ละเที่ยวเมืองเสด็จ